สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีมงาน ARW Studio นะครับผม
สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะพามาดูกระเดื่องคู่ที่ว่าเราทำใช้ในคลิปกลองชุดไทยประดิษฐ์ก่อนหน้านี้ก็หลายคลิปมากแล้วครับดูได้จากข้างบนเลยครับโดยรวมนะครับกระเดื่องคู่ที่เราได้ทำขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีกระเดื่องหลักแล้วก็กระเดื่องรองนะครับโดยกระเดื่องหลักเนี่ยจะเป็นของเท้าขวานะครับแล้วก็กระเดื่องรองจะเป็นของเท้าซ้ายนะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยนะครับเราได้เอารูปแบบแล้วก็หลักการทำงานอะไรเนี่ยมาจากกระเดื่องจริงๆนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เราได้เอารูปแบบและการทำงานหรือว่าหลักการทำงานของกระเดื่องเนี่ยมาจากกระเดื่องจริงนะครับสำหรับผมคิดว่าที่ว่าเราได้ทำขึ้นมาเนี่ยกระเดื่องอันนี้นะครับก็ไม่รู้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือนแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่ามันก็เหมือนอยู่ระดับหนึ่งเลยครับโดยกระเดื่องทั้งหมดที่ว่าเราทำนะครับโครงสร้างของกระเดื่องที่เราเห็นสีดำเนี่ยครับเป็นไม้หมดเลยนะครับรวมถึงแป้นเหยียบกระเดื่องด้วยนะครับเป็นไม้หมดเลยฝั่งซ้ายก็เหมือนกันแล้วทาด้วยสีดำนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับเอากระเดื่องหลักของเท้าขวาก่อนนะครับนี่นะครับกระเดื่องหลักนะครับก็จะประมาณนี้นะครับโครงสร้างตรงนี้นะครับจะเป็นไม้นะครับเราได้ขึ้นโครงสร้างจากตรงนี้ก่อนนะครับทำออกมาก็ประมาณสี่ชุดนะครับรวมของฝั่งซ้ายด้วยนะครับไม้ตีขึ้นมาเป็นฉากแบบนี้แล้วก็ตอกด้วยตะปูครับชุดละสองตัวครับฝั่งนี้ก็สองตัวสองข้างของกระเดื่องฝั่งซ้ายเนี่ยก็ข้างละสองตัวครับเราใช้เป็นตะปูยาวนะครับตอกแบบทะลุมาฝั่งนี้เลยครับแล้วก็มาพับไว้ครับให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นครับจะได้ไม่หลุดออกมานะครับฝั่งด้านหน้านี้นะครับเนื่องจากกระเดื่องหลักของเท้าขวาเนี่ยครับมันประกอบไปด้วยหัวตีแยกอิสระนะครับสองอันเราก็เลยใช้เป็นไม้ครับในการดามไว้นะครับเพื่อที่จะวางเสาตรงนี้นะครับโดยเสาตรงนี้นะครับเราทำมาจากท่อ พี วี ซี ครับดัดให้มันขึ้นด้วยนี้ท่อ พี วี ซี ปกติมันจะเป็นทรงกระบอกนะครับเราก็เลยผ่าแล้วก็เอาไปเผาไฟครับทำให้มันเป็นแผ่นตัดออกมาให้มันประมาณนี้ครับ นี่นะครับเป็นน็อตตรงกลางนี้ก็น็อตครับตรงนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยมันคือที่คีบกระดาษนะครับซึ่งมันจะวางนะครับกลองกระเดื่องครับวางขอบของถังสีไว้บนนี้นะครับที่ตัวกลองกระเดื่องหรือว่าถังสีครับมันจะเป็นตัวล็อกนะครับทำไว้ในคลิปที่แล้วก็ประมาณนี้ครับ
ดูอีกอย่างนี่อันนี้ก็ที่จับตัวที่เหยียบกระเดื่องกับตัวกระเดื่องครับเพื่อเวลาเราเหยียบกระเดื่องอันนี้มันก็จะไม่ไปหน้าและกระเดื่องมันก็ไม่มาหลัง
นั่นเลยครับเป็นตัวล็อกกับเสากระเดื่องนี่นะครับอันนี้คือวางไว้เฉยๆเพื่อจะไม่ให้ขอบของถังสีถึงพื้นนะครับที่ว่าเราใช้ถังสีในการทำกลองกระเดื่องนะครับวางไว้บนตัวคีบกระดาษตรงนี้นะครับชุดที่ว่าติดกับไม้ตีกระเดื่องนะครับเราได้ใช้เป็นไม้สี่เหลี่ยมนะครับปกติไม้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับที่ว่าเราตัดออกมามันจะเป็นเหลี่ยมแบบนี้ครับใช้กระดาษทรายนะครับในการขัดที่ขอบเนี่ยให้มันโค้งๆประมาณว่าให้มันกลมได้ก็ดีครับแต่ตอนนั้นคือเราหาที่มันกลมๆไม่ได้ครับถ้าใช้ไม้ที่กลมๆได้จะดีมากเลยครับสองอันนี้ถ้าไม่มีก็ต้องขัดนะครับให้มันโค้งๆครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมมันจะไม่หมุนแบบนี้นะครับก็เลยต้องให้โค้งหน่อยเวลาเหยียบลงมาเชือกเนี่ยในการดึงลงมานะครับฝั่งนี้นะครับเราใช้เป็นยางในรถจักรยานหรือว่ายางในรถจักรยานยนต์ทั่วไปเลยครับตัดประมาณนี้ครับเอามามัดกับตะปูด้านล่างตรงนี้นะครับที่ว่าใช้เป็นแกนของแป้นกระเดื่องแล้วก็มัดขึ้นมากับลวดตรงนี้จะเป็นเหล็กลวดฝ้าเพดานหลังคานะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ และเราก็ได้เจาะรูตรงนี้ให้มันใหญ่นะครับรูตรงนี้มันใหญ่กว่าเหล็กนี้จะได้หลวมครับแต่ว่ารูของไม้ที่เราตีตรงนี้พอดีเลยและเราก็เอาน็อตขันลงไปตรงๆแบบนี้ครับให้ชนกับเหล็กลวดที่ว่าเราใส่มามันจะได้แน่นครับมันจะได้ไปพร้อมๆกันนะครับถ้าไม่ขันหัวนี้มันจะมาอย่างเดียวเหล็กลวดนี้มันจะหลวมครับขันเพื่อยับให้มันแน่นนะครับ มาถึงเหล็กตรงกลางที่ว่าต่อระหว่างหัวกระเดื่องฝั่งกระเดื่องหลักและกระเดื่องรองนะครับใช้เป็นเหล็กลวดฝ้าเพดานโดยเจาะรูทั้งสองข้างครับให้มันใหญ่กว่าลวดนี้ครับให้มันหลวมไปเลยครับเป็นแกนไว้ใหญ่ๆและฝั่งนี้นะครับใช้เป็นลวดเหมือนกันนะครับยับเหมือนกันเลยครับแต่ฝั่งนี้จะยับสองตัวนะครับพอยับเสร็จนะครับใช้กาวร้อนนะครับหยอดซ้ำเข้าไปนะครับให้มันแน่นยิ่งขึ้นนะครับแรงเท้าเนี่ยเวลาเราเหยียบเนี่ยมันก็มากพอสมควรนะครับแล้วเวลามาชนกับถังสีเนี่ยมันอาจจะทำให้หลวมได้ตรงนี้ครับนี่ แต่นี้จะแน่นไปเลยนะครับเพราะเราใช้น็อตยับไปด้วยไม้กระเดื่องนะครับจะเป็นไม้ไผ่ที่ว่าหนาหน่อยนะครับมาเหลาให้มันกลมประมาณนี้นะครับเจาะรูนำไว้ก่อนนะครับใช้ตะปูนะครับนี่ ตอกทะลุขึ้นมาเลยครับทะลุไม้นี้ขึ้นมาเลยขึ้นมาถึงที่ไม้ไผ่ตรงนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ หัวกระเดื่องอันนี้เป็นยางในรถด้วยนะครับแล้วก็ตัดความหนาประมาณนี้แล้วก็มาม้วนนะครับทับทับทับกันนะแล้วก็ใช้ตะปูนะครับตอกจากด้านบนลงไปที่ไม้ไผ่นะครับมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับหัวกระเดื่องสองข้างเลยนะครับแล้วก็ใช้กาวร้อนนะครับหยอดซ้ำเข้าไปด้านบนเพื่อให้มันแน่นครับประมาณนี้เลยครับ ตัวแป้นเหยียบกระเดื่องนะครับที่ว่าใช้เท้าเหยียบกระเดื่องจะเป็นไม้แผ่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตะปูตอกเข้าไปครับเป็นจุดหมุนของมันนะครับจะตอกตะปูฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้เข้ามายังแผ่นไม้นี้นะแล้วด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นที่วางส้นเท้านะครับทำมาเพื่อให้มันเหมือนของจริงเช่นกันนะครับตัดไม้นะครับไม้แผ่นนะครับโค้งประมาณนี้ใช้น็อตตัวยาวนะครับขันแบบแนวเฉียงๆครับให้มันเข้ามาในเนื้อไม้นี้นะครับประมาณนี้ครับสายที่ว่าจากแป้นกระเดื่องไปยังไม้กระเดื่องก็จะมีตะปูตอกเข้าไปนะแล้วก็ใช้เชือกนะครับมัดจากแป้นกระเดื่องขึ้นมายังหัวกระเดื่องก็จะได้ประมาณนี้ครับด้านล่างนี้นะครับจุดนี้นะครับก็เป็นปืนกาวนะครับเพื่อเวลาเราเอาไปวางไว้กับพื้นนะครับมันจะได้ไม่เลื่อนเวลาเราเหยียบตรงนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับตะปูดับเราได้เอาปลอกนี้ออกก็เหลือแต่ด้านในนะครับตอกแล้วก็ดัดให้มันอยู่ประมาณนี้สองข้างครับเพื่ออะไรนะครับพื้นที่ว่าเราวางกระเดื่องตอนที่ว่าเราตีนะเวลาเราวางตะปูตัวนี้นะครับกับฝั่งนี้เวลาเหยียบลงไปเนี่ยแรงเหยียบของเรามันจะลงไปด้านล่างครับแล้วมันกดตะปูตัวนี้ทำให้กระเดื่องไม่เคลื่อนที่เวลาเราเหยียบและฝั่งกระเดื่องรองก็เหมือนกระเดื่องหลักฝั่งกระเดื่องรองมันจะไม่มีไม้กระเดื่องนะครับแต่ฝั่งกระเดื่องรองจะใช้เป็นไม้อันเดียวเลยครับไม่ได้แยกเป็นสองอันเหมือนฝั่งกระเดื่องหลักนะครับฝั่งกระเดื่องหลักนะครับเราใช้เป็นเชือกนะครับแต่ฝั่งกระเดื่องรองเนี่ยเราใช้เป็นโซ่นะเป็นโซ่ราวลิ้นนะครับในเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์ครับจะประมาณนี้ครับ ในตอนนั้นหามาได้เหมือนกันก็เลยเอามาใส่เลยนะครับกระเดื่องจริงๆนะครับมันเป็นโซ่นะครับเราก็เลยเอาโซ่มาทำด้วยนะครับตะปูดาบด้านบนนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะตอกไว้เฉยๆและที่ว่าต่อแกนไปยังฝั่งกระเดื่องหลักนะครับเราก็เอา น็อตนี่แหละครับสองตัวขันเข้าไปเลยให้มันชนกับแกนนี้นะครับมันจะแน่นไปเลยครับคือขันไปแล้วก็กาวร้อนเหมือนเดิมครับหยอดลงไปซ้ำนี่นะครับตะปูตอกไว้เปรียบเสมือนสปริงนะครับเวลาเราเหยียบมันดึงกลับนะครับใช้เป็นยางในรถเหมือนกันนะก็เหมือนฝั่งกระเดื่องหลักเลยครับและที่สำคัญเลยนะผมว่าเป็นเพลาระหว่างกระเดื่องหลักกับกระเดื่องรองเพลากากบาทนะครับ เนื่องจากว่าแบบมันจะได้ปรับเนี่ยองศาในการวางได้ครับการทำนะครับเราก็ใช้เหล็กยึดฝ้าเพดานหลังคาเหมือนกันนะครับตรงยอยนะครับใช้เป็นปากกานะครับทำเป็นกากบาทขึ้นมาก่อนแล้วก็ใช้เชือกเอ็นนะครับมัดให้มันได้เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ครับใช้กาวร้อนนะครับหยอดซ้ำลงไปให้มันแน่นครับจากนั้นก็ใช้สว่านเจาะรูนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับแล้วก็ดัดเหล็กนะครับให้มีส่วนโค้งอะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้ก็จะได้เป็นเพลากากบาทนะครับฝั่งนี้หนึ่งตัวแล้วก็ฝั่งนี้หนึ่งตัว โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับคลิปนี้เกี่ยวกับกระเดื่องคู่ที่ว่าเราได้ทำขึ้นมานะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ